มีรอยแผลเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัว รอยร้าวนะครับ เราเรียกว่ารอยร้าว
อืม
เกิดขึ้น ก็เกิดการหย่าร้าง นะครับ
อ๋อ
เกิดการหย่าร้าง ซึ่ง จะว่าไปก็เป็นความไม่ลงตัวกันนะครับของชีวิตที่มันเกิดขึ้นของผม พอมันเกิดการหย่าร้างแล้วเนี่ย แผลมันใหญ่ คุณคุณวิทยวัฒน์
อืม
แผลมันใหญ่มาก เพราะว่ามันทำให้เรายืนอยู่ในวงการบันเทิง หรือว่ายืนอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยยากมากๆเลย
อืม
เพราะว่าหนึ่งมันเป็นการสูญเสียในเรื่องของ เอ่องานพอดีเลย ช่วงชีวิตของการเป็นพระเอกก็กำลังจะจบลงพอดี
อืม
นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงอายุสัก สามสิบห้า สามสิบหก เป็นพระเอกเนี่ยกำลังจะพื้นที่ของพระเอกกำลังจะหมดไปพอดีเลย
อ๋อวัยรุ่นมันกำลังจะขึ้นมาอ่า
อ่าครับกำลังจะหมดพอดีเลย สูญเสียเรื่องงานไปไปเรื่องหนึ่งละนะครับ สูญเสียเอ่อ สูญเสียครอบครัว เอ่อนะครับ สูญเสียทรัพย์สิน
ทรัพย์สินด้วย
ทรัพย์สินด้วยก็ ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของการก่อนของการแต่งงานมันก็ไปเราก็ไปมีเงื่อนไข ที่ที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ
อ๋อ
ก็คือว่าเรา ยกให้กับ อดีตของเราเนี่ยเป็นสินเดิมซะก่อน นะครับ
อ๋อไม่
ก็เลยไม่มีสินสมรสติดตัว
อ๋อหมายความว่าอะไรที่เราซื้อเอาไว้ก็เป็นชื่อของเขา
ครับของอดีตไปหมด
ของอดีตไปหมด
ครับ
พอหย่าร้างกันเราก็ไม่ไม่ได้มามัน
เขาทางนายอำเภอก็ถามนะฮะเขาถามว่ามีหมายเหตุเรื่องทรัพย์สินไหม
อา
ควรจะมีไหมอย่า อย่างง่ายไปกับทุกเรื่อง
โอเค
ควรจะตั้งข้อสังเกตเอาไว้กับตัวเองบ้างนะครับคือ
ตั้งข้อสสมมติฐานเอาไว้หน่อยหนึ่ง
ครับถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่มีทางที่จะต่อสู้ใดๆในแง่ของทางกฎหมายแต่ก็สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขเอาไว้ได้ก่อนที่เราตกตกลงในสัญญาใดๆอันนี้พูดไว้ในมุมสำหรับมนุษย์ทุกคน
หมายเหตุที่ว่านี้ อะไรทำยังไง
เราเราน่าจะกล้าหาญพอที่จะตอบคำถามกับพนักงานทางกฎหมาย
ทนาย
ทนายหรือใครก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่เป็นนักแสดงเป็นดาราแล้วก็คิดว่ามันเปราะบางเรื่องชื่อเสียงไม่อยาก
นายอำเภอ ถูก
ไม่อยากให้แบบ
เป็นข่าว
ไม่ไม่เอาว่ะไม่เอาดีกว่าไม่อยากมีข่าว
อา
ไม่อยากเป็นข่าวไม่อยากแล้วก็ไม่อยากไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราว กับอดีตของเราเราคิดว่าโอเคถ้ามันไม่เป็นไร
อาๆๆๆ
คำว่าไม่เป็นไรบางทีมันก็ใช้ได้แต่บางทีมันก็ต้องใช้
อืม
เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้รังแกใครนะครับเพราะว่าถ้าเรามีเงื่อนไขไว้บ้างสำหรับมนุษย์เนี่ย
อืม อืม
ผมว่ามันจะได้เป็น เป็นวงล้อมในการที่จะโอบอุ้มตัวเองเอาไว้ในในยามที่เรายืนไม่ได้หรือว่าในยาม
เป็นเกราะกำบังให้เราบ้าง
เป็นเกราะกำบังให้เราเพราะฉะนั้นเงื่อนไขใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็เลยบอกไม่มีคำว่าไม่มีของเรามันก็เลยมาผูกมัดตัวเองทั้งหมดเลย
เราก็เลยไม่ได้
เราก็เลยไม่ได้
ไม่มีการแบ่งสินสมรส
ครับก็
คนละครึ่ง
อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของอีกฝ่ายหนึ่งละว่าจะให้มาเท่าไหร่หรืออย่างไร
อืม
นึกออกไหมฮะซึ่งไม่มีใครผิดหรอกครับผมเองเนี่ยแหละที่ผิดที่ ดำเนินชีวิตไปในมุมนั้นนะครับก็เลยยอมรับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นพอมันเป็นข่าวเราตีตราตัวเราเองแต่ว่าข่าวปิดไม่มิดหรอกครับ
อืม
ข่าวปิดไม่มิดก็คือว่าคนนึงก็เริ่มกอสซิบมีอะไรขึ้นมาก็ออกไปบอกว่าเออน่าจะมีเรื่องหย่าร้างมั้งหรืออย่างง้นอย่างนี้มั้งแต่ว่า
อืม ตอนนั้นหมูไม่ได้เปิดเผยด้วยใช่ไหมฮะหมายความว่าพระเอกในยุคอดีตกาลเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่เปิดเผยเรื่องเรื่องคนรักเรื่องครอบครัวเรื่องสามีเรื่องภรรยา
ครับผม ผมเนี่ยแต่งงานผมเปิดเผยแต่การหย่าร้างของผมเนี่ยมันเป็นแผลใจของผม
มากกว่า
ถ้าผมเปิดเผยไปเนี่ยผมผมคิดว่าผมไม่พร้อม ผมคิดว่าถ้าผมไปพูดวันนั้นผมก็คงจะ ควบคุมตัวเองยากมาก
วันนั้นคือวันที่สี่ทุ่มสแควร์ตอนนั้น เอ่อเชิญไปนะฮะว่าคุณหมูมาออกรายการเราได้ไหมซึ่งเราเข้าใจในความรู้สึกอันนี้ในที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมูก็ปฏิเสธที่จะมาสี่ทุ่มสแควร์ตอนนั้น
ครับผม ครับเพราะว่า ในมุมใดมุมหนึ่งก็ต้องพูดถึงตัวเองแล้วถ้าตัวเองถูกก็ต้องมีอีกฝ่ายนั้นผิด
ยังผิดอืม
นะครับแล้วเราก็ไม่มีบุคคลนั้นมาอยู่ในสถานที่แห่งนั้นด้วยผมว่าผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรม
โอ้โอเค
ต่อไม่ว่าเราจะได้รับผลอย่างไรเราก็คิดว่าเราก็ต้องมีหน้าที่รับผลในสิ่งที่เราทำนะครับใน
อืม
วันหนึ่งเขาเคยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา วันนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับสิ่งนั้นผมก็เลยคิดว่าเออมนุษย์เนี่ยมันก็ได้แง่คิดมาอย่างหนึ่งละทุก คู่สมคู่สมรสคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืม
ก็มักจะคิดเสมอว่าคิดกันมาอย่างดีที่สุดแล้วว่านี่คือ the best สำหรับเรา นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือคนที่ดีที่สุดเลยสำหรับชีวิตเรา แต่อะไรเกิดขึ้นสำหรับเขาเหล่านั้นหลังจากนั้นไปห้าปี สิ่งที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดคนที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่หลังจากนั้นห้าปีสิบปีผ่านไป นี่คือนี่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
กับมนุษย์ทุกคนกับคู่ทุกคู่มันยุติธรรมมากๆเลย
เป็นสัจ สัจธรรม
มันมันยุติธรรมมากๆครับเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆครับ
มันยุติธรรมด้วยอ๋อแล้วฮะอ๋อฮะ อ่าโอเค
ว่า ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นมันมันจะ ดีสำหรับเราหรือไม่ตลอดไปหรือมันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับเขา
จริงๆแล้วตอนนั้นเราก็เข้าใจความความเป็นดาราโด่งดังของหมูแล้วก็มีมรสุมชีวิตเกิดขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากเก็บตัวเก็บตัวอยู่นานไหมตอนนั้นนะกี่ปีที่หายไปแล้วก็บอกว่าไม่ ไม่ออกมาเลยอะตอนนั้นอะ
เก็บตัวอยู่ สองปีเกือบเกือบสองปีนะปีกว่าๆที่เก็บตัว
อืม
เก็บตัวเนี่ยเพราะว่ามัน มันเหมือนกับการเฆี่ยนตีตัวเองฮะ
เออเยอะ
มันทรมานมาก มันเป็นการยอมรับยากมากสำหรับคนคนหนึ่งที่ ไม่ต้องบอกว่าเป็นดาราหรอก
อืม
แต่สำหรับมนุษย์คนหนึ่งที่เจอสถานการณ์ที่แบบว่าเหมือนกับว่าเรามี มีบ้านมีหลักประกันของชีวิตสร้างมาอยู่แล้วอยู่ดี
อืม
มันก็หายไป
อ้อ
บ้านที่เราอาศัยอยู่วันนี้ไม่ใช่บ้านของเรา
วับ หายไปกับตาเลย
มันหายเฮ้ย แต่เขายังให้เราอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่นะ
โอเค
เราก็ยังได้อยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่เพราะว่าเรายังไม่มีที่จะไป ลองเงื่อนไขว่าวันหนึ่งเขาอาจจะแบ่งให้เราเพราะว่าไอ้คำว่าหมายเหตุไง
อืม
หมายเหตุเราไม่ได้พูดเอาไว้ในในวันที่เซ็นสัญญากันเอาไว้ในวันที่หย่าร้าง
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืม
มันเราไม่มีหมายเหตุ
โอเค
มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจเราก็เลยรอความพึงพอใจว่าวันหนึ่งเขาอาจจะแบ่งมานะ
<chuckles>
ก็รอ
ก็รอ
แต่การรอแบบนี้ทรมานและทำร้ายตัวเองและเป็นการเฆี่ยนตีตัวเองด้วยเพราะว่า รอทำไมวะเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้รู้เราก็ไม่รู้ว่านี่คืออะไรมันจะเกิดขึ้นสำหรับชีวิตเราชีวิตเรามาอยู่ตรงมุมนี้ได้อย่างไรมันมาเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร
อืม
แต่พอณถึงวันนี้แล้วเนี่ยจึงได้รู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยง่ายนิดเดียวเองฮะถ้าเขาไม่ให้เรารู้ เราก็รู้ตัวเองซะดีกว่า
อ้าว โอเค
เรารู้ซะเรายอมแพ้มันซะ
อืม อา
เราอย่าเอาชนะกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้หรือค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 นอื่นหรือว่าปัจจัยภายนอก
อา
เราก็แค่รู้ตัวเองเท่านั้นเองว่าอะไรมันเกิดขึ้นสำหรับชีวิตเรา
อืม
เออมันแพ้ ก็บอกว่าแพ้เออมันชนะก็ยอมรับว่ามันมันมันอยู่ในช่วงโมเมนต์นี้อยู่นะครับ
อืม อืม
แต่ก็อย่าไปเผลอไผลกับชัยชนะเหล่านั้นเพราะมันอยู่ไม่มันมันอยู่ไม่คงทนหรอก
อืม
สุขมันก็แค่นั้นนะครับทุกข์มันก็แป๊บเดียว อยู่กับเราแป๊บเดียว
ให้ ให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับยอมรับทั้งสุขยอมรับทั้งทุกข์พอยอมรับมันได้หัดอยู่กับมัน
อืม
หัดเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันดีกว่า
อืม
ถ้าผมถ้าผมเป็นคนคนนั้นผมผมผมก็จะบอก มันไอ้คนนั้นว่ามึงมึงคิดผิดอ่ะ
อืม
มึงไม่ยอมแพ้อ่ะ
อา
มึงมึงไปวนเวียนไม่ยอมรับ ไปวนเวียนคิดอยู่แต่ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร how why พอมีคำว่า
เออ
why มีคำว่า how มันก็มันมันก็วนนะฮะ
วนอยู่ตรงนั้นนะ
มันก็วนแทนที่มันจะโอเคเกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม
แล้วไงต่อก็เดินต่อ
เดิน
ไม่มีรองเท้าใส่ตอนนี้ไม่มีรองเท้าไม่มีกางเกงเหลือแต่กางเกงในอยู่ก็เดินไปทางกางเกงใน
อืม อืม
ก็เดินซะ
อืม
เรียนรู้ ใส่สูทก็ถอดสูทออกไปซะมาปุ๊บปั๊บปัจจุบันไม่มีสูทแล้วก็ควรจะเดินออกไปเลยใช้ชีวิตทั้งที่ไม่ไม่มีสูทก็ยอมรับให้คนอื่นเห็นไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปแคร์คนไม่ต้องไปแคร์ปากคนไม่ต้องไปแคร์สังคมมองว่าเราเป็นใคร
อืม อืม
จริงๆแล้วเราควรจะมองเห็นตัวเราเองมากกว่าว่าเราคือใคร เราไม่ต้องสนใจหรอกปากคนอื่นไม่สำคัญเท่ากับใจตัวเอง
ใช่ ถูก ตอนนั้นมี มีความเป็นดาราที่มามาค้
ใช่ ใช่
คอเราอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่า อุ๊ย ตายแล้ว เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวจะเป็นข่าวโน่นนี่นั่น
ใช่ครับ
เอ่อ หมูก็เลยเก็บตัว สอง ปีอยู่อย่างนั้นอืม
เก็บตัวจริงๆแล้วหนีตัวเอง
เออ หนีตัวเอง
ไปไปหนีเข้าใจว่าหนีคนอื่น หนีคนอื่นไม่ให้มาเห็นตัวเราไม่อยากให้ใครมาสงสารตัวเรา
แต่จริง ๆ คือ
หนีตัวเอง
หนีตัวเองเออ
หนีไม่พ้นหรอกครับ มันก็คือตัวเราตัวเราไม่ยอมรับ
อืม
ผมว่ามันมันเป็นการคิดที่ผิดเป็น mindset ที่ผิด
ผิดมาก ใช่
แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่ไงชีวิตเป็นแบบนี้เองอ๋อเหรอความพ่ายแพ้เป็นอย่างนี้เองอ๋อเหรอโอเคเข้าใจละ
ๆ ๆ ๆ
แต่ มันได้ มันได้สิ่งหนึ่ง คุณวิทยวัฒน์
อืม
มันได้สิ่งหนึ่งที่เอามาใช้ในช่วงของหลังเลย
อืม
ได้เรียนรู้ว่าความบาดเจ็บ สัตว์ที่บาดเจ็บ เป็นอย่างไร
โอ้โฮ ความเจ็บปวด
ความเจ็บปวด
เป็นยังไง? อืม
คำว่าเออ ร้องไห้เหมือนสัตว์ เป็นอย่างไร
หมูเป็นอย่างงั้นเลยเหรอ?
มันเจ็บ
ใช่
มันเจ็บ มันเจ็บปวดมาก
อืม